ไปครับรกมาก รกจริงๆครับผมบอกเลยว่ารก ไปครับผมลุยรังแรกของวันที่ยี่สิบสี่ครับผม เดี๋ยวลุยครับ โอ้รังไม่ค่อยโตหรอกครับผมแต่รุ่นนางฟ้าเอา ไปครับผมเจอกันข้างบนรกหน่อยขอสางเครือก่อนครับผม ไม่เศษอาหารครับ ขึ้นมาครึ่งต้นละไม่ค่อยโตหรอก แต่ก็พอได้อยู่ครับผม ลุ้นครับผม โอเคครับจุดครบกัน จุดครบแล้วครับผม ไป ขึ้นไป ขึ้นครับผม โอ้ ต้นแขวนขึ้นยาก เครือเยอะครับผม เครือมันเยอะเครือมันเยอะ ขยับไปอีกครับผม ให้โดนควันก่อน โอ้โดนแล้วครับผม โดนควันละ ไป ไปกันต่อเลยครับ ขอให้นางฟ้ารังเล็กๆน้ำไม่ต้องลุ้นครับผม รังเล็ก โอ้นางฟ้าจริงๆ แจ่มครับผม ได้ครับผม สวยๆขออนุญาตตัดเลยนะครับ โอเคครับผมสวยอยู่ พอได้ครับผม ไม่มีน้ำ ตัวอ่อนเต็มพอดีครับผม โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชม ไปต่อครับผมเผื่อพกโอเคครับ ครั้งที่สองจุดครบใส่เลยครับผมรังเล็กๆรังไม่โตครับผม น่าดู ไม่ดูของนี้ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ น่าจะโดนนะปล่อย ผมว่าแก่เรื่องพลังเนี่ย น่าจะขาวอยู่ครับผม ไม่รู้ถอดกลางหรือยังไปดูกัน ไม่ต้องห่วงนะครับ ดูครับผม ย้ายอยู่ครับผม อนุญาตตัดครับ ทั้งรังเลย น้ำพอได้อยู่ครับผม ไม่เยอะ ยอดวางไว้ก่อน ใส่ถุงก่อนครับผม ไปครับ สวยอยู่ ไปครับรกมาก รกจริงๆครับผมบอกเลยว่ารก ผมถึงบ้านแหละ เล็กๆเท่ากันสองรังครับผม ขาวอยู่ รังที่สองได้น้ำมาเอ็มร้อยหนึ่ง ได้อยู่ครับผม ขาวสองรัง โอเคครับ